ครับ วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้ครับก็จะมาดูสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้ก็มาดูสภาพอากาศเลยทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาดูสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้ก็มาดูสภาพอากาศกันเลยทุกคน วันนี้ก็มาดูสภาพอากาศกันเลยทุกคน วันนี้ก็มาดูสภาพอากาศกันทุกคนนะครับนะ ตอนนี้นะทุกคนก็เป็นวันวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะทุกคนนะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะฮะทุกคนนะครับ พยากรณ์อากาศนะทุกคนนะครับ ทุกคน ตอนนี้นะทุกคนนะครับ เราก็ อยากให้กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะทุกคนหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆเขาดูกันนะทุกคนนะครับ ลาทุกคนนะครับ นอกจากว่าช่องเก่านะครับ วิดีโอไม่ได้มีปัญหาช่องไม่ไม่ได้มีปัญหา แต่นอกจากว่าวิดีโอในช่องมันเยอะเกินไป เราขอเปลี่ยนมาลงช่องใหม่เลยแล้วกันนะครับ ช่องเก่าย้ำนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นแต่ แต่ มันเกิดจากวิดีโอมันเยอะเกินไปสามร้อยสี่สิบคลิปนี่ก็ สุดของ ของ ประวัติศาสตร์เลยนะครับ ยอดวิวตอนยอดวิวก็ขึ้นไปเยอะด้วยนะครับจากตอนนั้นหลักสิบล้านที่ทำได้ ตอนนี้ขยับเป็นหลักพันล้านแล้ว คาดว่ามันจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถ้าหากมีคนดูต่อเนื่อง ยอดวิวตัวนี้ได้ระดับ สามพัน ล้านนะครับ โอเคนะครับ และถ้ามีคนดูเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนคาดว่ายอดวิวจะขึ้นไปถึง ห้าถึงหกพัน ล้าน ตอนนี้วิดีโอก็ประมาณสามร้อยหกสิบกว่าคลิปแล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วถ้าเมื่อเราลงมาทั้งหมดตั้งแต่เราใช้มือถือเครื่องอื่นๆน่ะ คิดว่าคลิปสะสมได้เป็น ร้อยเป็นพันคลิปแล้วมั้งนะครับถ้าตั้งแต่เราเริ่มลงครั้งแรกจนถึงตอนนะ กี่ปีมาแล้วล่ะนะครับ สองปีมาแล้วก็ถ้าลงแบบ สองคลิปสามคลิปก็ประมาณคูณกันไปเลยนะครับ สองคูณสามนะครับก็เท่ากับหกคลิป ถ้าเราลงวันละสามคลิปสองปีเจ็ดร้อยยี่สิบวันก็คือ ประมาณ สองพัน คลิปกว่าๆเลยนะครับ บอกเลยว่ามันเยอะมากๆนะทุกคนนะครับแล้ววันนี้นะทุกคนนะครับ ขนาดข้อความนะครับเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะฮะทุกคนนะครับดังนั้นการมองเห็นจะต้อง เยอะที่สุดด้วยนะฮะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับก็ ค่อยๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันนะครับ ตอนนี้คือ เจ็ดโมงยี่สิบหกนะครับ บรรยากาศดูกับ บรรยากาศดูลาเหมือนกับ เจ็ดโมงสามสิบห้า เลยเนาะเออ บรรยากาศในนี้คล้ายๆนะ แต่จริงๆเวลา เจ็ดโมงของเรายี่สิบหกนะครับนี่ดูเลยนะครับเวลาในมือถือนะครับดูเลยนะครับ วันนี้เงียบๆนะทุกคนแบบไม่ต้องอะไรมากนะครับวันนี้แล้วก็อีกวันหนึ่งที่เรามาอยู่ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะครับ ดูแล้วนะครับก็ หนาวใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมวลอากาศเย็นจะมาอีกรอบหนึ่งนะก็จะทำให้อากาศเย็นลงอีกพรุ่งนี้จะเย็นลงอีกสององศาและในวันที่สามสิบเอ็ดและหนึ่งมกราคม อุณหภูมิเย็นขึ้นทั้งหมดทั้งหมดสี่องศานะครับ นี่คือครั้งที่เย็นที่สุดในรอบกี่ปีนะครับ นะครับ โอกาสที่จะ อุณหภูมิกรุงเทพอยู่ที่สิบเจ็ดองศาใน ในทุกๆรอบนั้นมันมีโอกาสอยู่นะครับ ประมาณโอกาสอาจจะประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีประมาณสองปีที่จะเจออุณหภูมิประมาณสิบเจ็ดองศาในกรุงเทพ แล้วเมื่อ สิบห้าองศานั้น โอกาสการความเป็นไปนั้นยากขึ้นนะครับ คาดว่า กรุงเทพเราจะมีถ้ากรุงเทพจะหนาวขึ้นนะครับ กรุงเทพเก้าองศานี้มีโอกาสเป็นไปได้น้อยนะครับประมาณรอบหนึ่งก็ประมาณสิบถึงร้อยปีนะครับที่จะเจอนะครับ เดี๋ยวว่าความแปรปรวนของชั้นบรรยากาศของโลกของเราก็จะทำให้กรุงเทพมีอากาศหนาวผิดปกตินะครับอุณหภูมินี่คือติดลบหนึ่งร้อยห้าสิบมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่ไปวันที่สองต้นไปอุณหภูมิก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับ มันจะสูงขึ้นราวๆ ห้าถึงหก องศาก่อนหลังจากนั้นมันจะค่อยๆ ชะลอตัวนะครับชะลอตัวการขึ้นนะครับของอุณหภูมินะครับ หรือบางครั้งมันก็หยุดไปชั่วคราวก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ขอไว้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะคะทุกคนเช้าๆนะครับยามเช้าให้สบายกันนะคะทุกคนนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทีแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็นะคะทุกคน ดูแล้วก็เผินๆอยู่นะครับ วันนี้นะครับ ให้ดูเต็มคลิปวิดีโอเลยนะครับเนื่องจากว่า เนี่ยเห็นไหมพอเวลาปั๊บหนึ่งมันก็เปลี่ยนเป็นสี่สิบเก้าแยกสามเมืองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ประเทศไทยอะไรไม่รู้นะครับแต่สภาพมันก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรไม่รู้อีกนะครับ สถานที่นี่เปลี่ยนจัดเลยนะครับ นะฮะถ้าเรามี มีไอ้รูปอะไรสีดำๆขาวๆมี เป็นแบบข้อความในข้อความด้วยมันคงแบบจะกินพื้นที่เราเยอะอันนี้เราอันนี้แบบมาปิดไปเลยนะครับเรื่องตรงขนาดข้อความใหญ่มันจะกินพื้นที่แล้วมันจะกินรูปภาพเยอะ ให้เห็นแต่ข้อความก็พอแล้วที่มันใหญ่ประมาณนี้นะครับ วันนี้คลิปเต็มระบบนะฮะทุกคนคลิปเต็มระบบก็คือ เต็มระบบคลิปเลยนะครับสิบสี่นาทีวันนี้เอาไปเลยนะครับทั้งหมดยี่สิบแปดนาทีโอเคนะครับ ทิศ East ก็คือทิศตะวันออกนะครับ E A S T นะครับเขาบอกทิศนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดังนั้นมันแปลว่าทิศตะวันออกนะครับ ลมด้วยความเร็ว สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะครับมันพัดมาในทิศตะวันออกนะครับ สายลมไม่แรงนะทุกคนนะครับ ต้นไม้พอสั่นไหวได้เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเค วันนี้เราจะลง เราจะอัปโหลดคลิปลง YouTube เต็มระบบเลยนะครับ แบบไม่มีเสียแน่นอนนะเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าบางวันมันก็ลงได้เต็มที่นะครับ มันไม่มีปัญหาอะไรเลย สาเหตุที่คลิปมันมีเวลาแค่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีนั้น มันอาจจะเกิดจากปัญหา ปัญหา ปัญหาข้ออะไรบางอย่างที่ผิดพลาดแน่ๆ ทำให้การลงคลิปมีปัญหา เวลาคลิปเหลือเพียงหกนาที ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเป็นเพราะอะไร แต่มันเกิดน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ น่าจะเป็น น่าจะเป็นปัญหานะครับ แอร์นี้กี่วันจะไปติดก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมีการ เดี๋ยวเป็นอีกอ่านะทุกคนนะครับ ระยะก็ควรจะเว้นๆด้วยนะครับ เอากล่องเชียงกาลิล่ามานะครับ ขอให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ อย่าให้มือถือหล่นนะครับ อย่าให้หล่นนะหล่นโดนนะ บอกให้ชั่งน้ำหนักเลยนะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนเราก็ถ่ายไปก่อนนะครับ ยืนนิ่งๆไปก่อน เดี๋ยวพักเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ โอเคนะทุกคนนะครับ หมดเวลานะครับ ไม่รู้หนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันแนวคลิปเอาเองนะครับ เก็บของเหมือนเดิมนะครับ เก็บของให้เรียบร้อยวันนี้ วันนี้ลงวันนี้นะครับ คลิปสามารถลงมาได้ตามปกติแล้วนะครับ แบบไม่มีขาดไม่มีตัดอะไรเลยนะครับ เก้าอี้เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ข้อความเปลี่ยนสีทุกๆวันนะครับ นะครับ ทุกคนขอให้เดินทางปลอดภัยกลับบ้านนะครับ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ต้อนรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีใหม่นี้นะครับ เตรียมตัวเย็นอีกเลยนะครับ พรุ่งนี้ดูอุณหภูมิดิ แต่พรุ่งนี้คอยดูแล้วกัน ว่าติดลบ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสองห้า องศาจริงไหม อุณหภูมิมันเป็น C ก็คือเป็นหน่วยของ โอเคนะครับ ถ้าตัว F ก็คือฟาเรนไฮต์นะครับ ถ้าเป็น K ก็คือเคลวินนะครับ นี่แหละนะครับนี่คือหน่วยสามหน่วยที่เรียนรู้นะครับ แต่โตเดี๋ยวโตไปเดี๋ยว หน่วยหน่วยคำนวณอุณหภูมินะครับเดี๋ยวสมัย เดี๋ยวใครที่ขึ้นมัธยมเดี๋ยว อาจจะได้เรียนนะครับ บอกเลยนะครับ อุณหภูมิกำลังจะนะฮะทุกคนนะครับหลังปีใหม่คิดว่าจะเพิ่มกี่องศาเดี๋ยวยังไงเราจะอัปเดตทุกๆวันให้นะครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับรูปภาพนะฮะกลับมาชัดเต็มระบบแล้วนะครับ ตอนแรกๆตอนตอนนั้นอ่ะพื้นที่เราถ่ายความละเอียดสองร้อยสี่สิบดูไปก็ไม่ชัดอะไรเลย แต่พอมาถ่าย รูปจะชัดปุ๊บเนี่ย รูปภาพดีดเลยนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งนะทุกคนนะครับเราก็จะต้อง ทำวิดีโอให้มีขนาดวันนี้นะครับเราจะลงคลิปแบบเต็มระบบที่สุดนะครับ นะครับว่าจะลงได้หรือไม่นะครับถ้าลงได้นะทุกคนเดี๋ยวจะนั่นให้นะครับ ได้ยินเราจะยินเสียงเราพูดเสียงรถ เสียงพัดลม อย่าให้ได้ยินเสียงน้อง แค่นั้นแหละจบ ได้ยินได้แต่เสียงที่เราพูดเสียงพัดลมหรือไม่ก็เสียงรถพัดลมเบอร์สองนี่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าเราอยู่ระยะที่ห่างๆหน่อยนะครับ นะครับ มือถือป้ายอะไรแบตนะครับเอาไปวางข้างบนแล้วนะครับ วันนี้นะทุกคนตอนอัปเดตสภาพอากาศเอามือถือขึ้นไปวางข้างบน แล้วเมื่ออัปเดตเสร็จก็เอามือถือลงมาได้นะครับ เอาลงมาได้ถ้าอัปเดตเสร็จแล้ว และเมื่อเวลากินข้าวหรืออาบน้ำก็ต้องเอามือถือขึ้นไปวางข้างบนอีกรอบ แต่ไงถ้าอาบน้ำก็ เอามือถือเข้าไปด้วยนะครับแต่ยังไงเมื่อได้เวลา เอามือถือขึ้นอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จนะครับก็ต้องเอามือถือขึ้นไปวางข้างบนเหมือนเดิม แต่ว่าแดดวันนี้แรงนะครับแต่ก็โดนตากแดดยังไงไม่ร้อนแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าอากาศเย็นขนาดนี้แล้วจะร้อนนี่ก็ผิดปกติบ้าแล้วนะครับ มือถือเมื่อวานเมื่อวานจับก็ไม่ร้อนนะครับแดดแรงแต่ก็ไม่ร้อนนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ นะครับ นะฮะทุกคนสกายตอนนี้นะครับมีแค่แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ดูเวลาให้เป็นตัวอย่างนะครับวันที่เวลาสถานที่อุณหภูมิหรือลมหรือทิศลมเนี่ยทั้งหมดเนี้ยในที่อยู่ในคลิปอยู่ในข้อเป็นข้อความนะ เป็นความจริงหมดเลยนะครับ เป็นความจริงนะครับ ไม่ได้ใช่เรื่องเล่นนะครับเป็นความจริง บอกไว้ก่อนเป็นความจริงอย่าโมเล่นนะครับ และต้องบอกเลยว่าสภาพอากาศวันนี้นะครับ ภาคใต้มีสโนว์เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่เราได้หนาวกันไปรอบตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสี่แล้วเป็นไงล่ะนะครับ หลังจากที่ผ่านมาได้ก็ ร่างกายก็ยังถือว่าโอเคปลอดภัยดีนะครับ นะครับร่างกายเราก็ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจกับ Garden นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเลยขอบคุณครับ
ในทุกๆวันนะครับ อุณหภูมิจะลิ่งเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวันนะครับ International Airport นะครับ เป็นผู้อำนวยการ ด้านการเรียนรู้ขอบคุณครับ